สบายดีทุกคน มื้อนี้พาสามีมาแวะซื้อกาแฟ <laughs> เป็นร้านกาแฟ เป็นทั้งฟาร์ม เป็นหวังหลิน ก็เป็นร้านกาแฟนำ มาแวะซื้อกาแฟมีของหลินให้เด็กๆพร้อม ครบจบนะ หวังเดียวเลยบ่ลูก มาเตอเจ้านะ
โง่แต่แม่เบิ่งทางซะนะเฮ้ย
ความอยากขี่เจ้าไหนพออยู่ ว้าวง่ายเห็นยังเลย เกิบก็บ่ใส่ถือเกิบมาก็ใส่ถุงพูบ่สิ้นบ่ลูกใส่เกิบบ่สิ้นน่ะ อุ้ย
โง่โง่
งั้นงั้นดูงั้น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  งั้นงั้นงั้นมักแต่ใด เอ้า
จอดได้แล้ววะพี่พอกับเมื่อยแล้ววะ
อุ้ย ไม่รู้ดีไปขี่มาทะลุแล้วมั้ง
พี่มาขี่ตะลุดนะดิพี่ไป
วิวระวังระวัง วิวคักปะลูก คักปะ จะได้อะไรจะไปลินจะได้เด้งดึง ไปได้ไหม ไปได้ไหม ว้าลูกเจอสีเด้งดึง
มาสิถ่ายมา เข้าไป ไปเลย ปักไพ่ด้วยอ้วน เป็นหมื่นผู้ใหญ่เนาะ
ตาเออาพะดอ ละปี เอ็มใช้ซูเปอร์แมนใหญ่ด้วยลูก อยู่ใช้ซูเปอร์แมนใหญ่โอ้โหทราบไหมน้องเห็นซูเปอร์แมนใหญ่ ซานต้าลูกมีซานต้า ใส่นี่ใส่ดอก ไปขึ้น ขึ้นหลัง ขึ้นมาลองปิ้ว ปิ้วคือกันเลยนะกับอยู่นะแคมของ คือกันเลย เอ็มเอ็มเช็ดเช็ดเช็ดคอยลูกคอย พอได้ลูกตั้งได้เลยป้าโลดป้าโลดลูกป้าโลดเออป้ามันก็อยู่นี่เบิ้งป้าป้าเจ้านะป้ามือนะ เด้อยู่เลยลูก โหดีไปไต่อยู่แล้วว้ายดีแล้วนะ คือมาเพิ่ง มีอันแมงเผิงมาจับมือเช็ดโลดมัน โอ้ยไปแล้ว เฮ้ย อ้าวเอ็มสิขึ้นเลยเอ็มสิใจมักทะลุเลย ขึ้นมาลูกขึ้นมา ไปแล้วเอ้ย <laughs> จับตุ๊กตาเลย ไปจิ้มตุ๊กตาเลยไม่เป็นกระดับลูกไม่ของแท้บ่ลูกวะ ลงมาลงมา ปิ้วลงมาปิ้วลงมา ปิ้ว <laughs> ปิ้วลงเลยแน่ เอาไหมเอาไหมเอาไหม ไปทางใดไปทางใดอีก ลินเด้งดึงอีก บ่ฮ้อนบ่ลูก บ่ฮ้อนบ่ขี่เด้งดึง ปล่อยขึ้นเด้อ เอาไปขึ้นเด้งดึง ดึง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 อันนั้นบ่ได้สนใจสนใจแต่ตำรวจคันเดียวนะ มาลง อ่ะดึงดึงดึง โอ้ยโอ้ยโอ้ ไปไป ดึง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  ลงมาลงมา ไปลงมาลงได้ปะ ลงได้ปะเฮ้ยดึงดึงแล้วได้ไป น้ำมาแล้วไปหาไปให้กินน้ำไปลูกปะ
มาเล่น
เอ็มมาแล้วเอ็มมาแล้วเอ็มมาแล้ว ว้า ดึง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 สามไหมน้อง อีเปอร์ มวนบ่ลูก อยากลงละ ลงมา หาลงมาไปลินตัวไหม อึ๊บอึ๊บไป ไปเล่นไปเลยโอ้ตำตำอู้ยเกือบ เอาลงมาลงมา หนึ่งสองสาม ปิ้วเอาขึ้นไหมขึ้นไหมเด้ย มันนี่ มาในตีสตรอเบอรี่ <laughs> กินแนวใหม่เลย
บายทุกคนแม่
เครื่องดื่มแม่สั่งเป็นคาปูชิโน่ปั่นพอสั่งเป็นสตรอเบอรี่ปั่น เครื่องดื่มแล้วแล้วลูก ยังแต่สามโตนี่ยังบอก เมื่อบ่ไป โอ้ยบ่เมื่อบ่เฮ้ย ไอ้นี่ยังดินอยู่ ไอ้นี่ยังดินยังบ่นะอยู่ เอาเอ็มขี่ดูลูก อยากไปใส่เดี๋ยวนี้มึงดูสิแก่ไปใส่สิแก่แม่ไปใส่นี่ ฮะ ไปนั่นเลยไปนั่นเลย เอ็มไปที่ห้องผู้ หาดีปะ อดีมาเร็ว อดีมาเลยไปใส่เดี๋ยวนี้ ไปใส่เดี๋ยวนี้
อันนี้ไป
อย่าเข้าในเข้าในได้เพิ่นให้ได้ลูก เพิ่นให้ได้ปะปะไปลินอยู่ลุมปะ
ไปดิ
ลินน้ำพอผู้ปะ
เอาดีดูดิ
ว้าวมาเด้อเอ็มเด้อ แม่จิบกาแฟเย็นๆพาลูกลินซองไอ้น้อง
นี่เจ้านะขึ้นลิ้นน้ำเขาพี่
โหลดมาแล้วเด้อ ปิ้ว ไปแล้วบ่ได้ปิ้วบ่ได้ป้า เฮ็ดแบบอินเลิฟอยู่ไหนโหลูก
ย้อนหลังวาเลนไทน์ทุกคนเอ้ย
หยาบหยาบ
ย้อนหลังวาเลนไทน์เพิ่น
จะกินน้ำสตรอเบอรี่ หลายขุก คนกำลังเริ่มมา
อ่ะ
โอ้อดีสตรอเบอรี่อดีกินอดีมวยปะ
ไอ้กินตับนี้
เหือจนย่อย อีลามึงดูเหืออีลาจนย่อยนี่ว่าเปียกหมดเลย เปียกหมดเลยเหือจนย่อยเลย
อันนี้กันหน่อย
อดีเหือย่อยได้ไม่ได้ถึงเขาเหือยไปนะ เห็นมันบอกปัก ไข่ไดโนเสาร์ลูกมาว่าไข่น้อยบ้างดู
อันนี้ใครบอกไดโนเสาร์
อย่าจับเด้อ ไข่นกกระจอกเทพ
ใส่ไดโนเสาร์
บา ยบายไปสิเด้อเด้อบายมึงดู
อ๋อบักใหญ่
ไดโนเสาร์ไทย
จับใส่ก็ได้ปะ โอ้เปลือก ประมาณเพิ่นเอามาเอ
ป้าอีลาเจ้าดูโอ้จะแตกเด้อโอ
โอ้ยอย่าไปย่างเขาเพิ่นอย่าไปย่างกันอย่าไปย่างกัน้ เฮ้ยตายแล้วกู
โอ้
ยาลูกยาของเพิ่น
ลูกคอยลูกจ้ะ
ของแท้แล้วตัวนี้
เกือบ เกือบ
ของแท้ตัวนี้ก่อน
เออจับซื่อๆลูก
อ๋อตัวนี้ซ้ำหน้าพี่
จับหัว
ไปหาไดโนเสาร์อีก
หันสาวว้าลูก
อ๋อ นี่
โอ้ย
ทุกคน เอาให้อุ้มแล้วมึงให้อุ้มแล้วมึง
โอ้จับซื่อๆจับซื่อๆโอ้บริจากปลาโอ้
โอ้มันจ้างหางเดี๋ยวมันจ้างหางแล้วเขามาเนี่ย
พอบอ อีหล่ะเนี่ยมาดูปิดนะดูกับนายอีหล่ะนะ
เป็นดูพูดเชื่อกล้องกู
ว้าทุกคนมึงดูมึงดูให้แม่มึงดู
เป็นนี่หนา
เป็นไงเป็นการยิ้มเลยบ่ลูก
ใหญ่กว่าหน้าเมื่อกี้มีตัวเลย ใหญ่กว่าหน้าบีเอ็มอีก
โอ้ยนั่งขักแต่เอ็ม ว้าวเอ็มเห็นแล้ว ตาย
มันได้เยอะ
เอาไว้เอาไว้เอาไว้ของเพื่อนเอาไว้ของเพื่อน
เอาเอ็ม นั่งกินขักเถอะลูกเอ็มเอ้ย
ไปหาไดโนเสาร์
เอ็มนั่งกินขักแท้
ไปหาไดโนเสาร์
ใหญ่ครับทุกคนพอ
ไปหาไดโนเสาร์
เฮ้ยไปแล้วลูกเจ้าเร็วๆๆอย่าเด้อลูก
คันบักนี่แหละเซ็ตโลดทุกคนเลย
ได้นั่นอย่านั่นเขาล้นโลด
หาไดโนเสาร์กั น
อยู่ใจไดโนเสาร์ลูก ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์
เลยพ่อขี่พาไปหล่อเบิ่ง
ใส่
โอ้มันอยู่พา ตัวหนังอีลานั่งเหรอ อีลานั่งนะแม่แม่สิถ่ายรูปมานี่ ไปนั่งเฮียนกันไหม
ไอดีไป
ไปได้ไหมไปลินน้ำเบื่อนะไปลินโลดดูไปลินโลดสิเป็นยัง
แม่ไปกินแม่ป้าไป
แม่พาไปไปแม่พาไปไป
ไป
แม่ไปเผาสิเด้อ ให้บกล้าดินให้เขาเอื่อย ไปดินอะไรลูกจูดลินโลดไป ไปปิดเล่นอีแม่สิเบิ่งนี่ ลินโลดสิเป็นยังลูก สามอัน สามพะลูก เอวอีเปอร์นั่งดีๆเด้อลูกเด้อ คันได้กินแหละนะคันได้กินเลยกับได้สนใจไฟ ของพ่อแมันยึดเอาเลย กำลังสิพาไปเบิ่งไดโนเสาร์ <laughs> ไปเบิ่งสร้าง รูปปั้น กับไดโนเสาร์บ่ลูกไป อีพ่อไปเบิ่งสร้างแล้วอีพ่อฮอดสร้างแล้ว ไปเราเบิ่งไดโนเสาร์ขี่ใกล้ตลอดเอาดีเห็นแล้วดิ ลูกแม่นเห็นเลยลูกยังมาเบิ่ง ไป โดยไปโอ้ช้างตัวใหญ่จังเลยเนาะลูกเนาะ ไปเบิ่งต่อลูกอู้มีบอลลูนพร้อมไป ย่างไปต่อ เป็นวางเสารถ เสารถอยู่นี่แหละก็ขี่อ้อม ฟาร์ม มีแต่เฮามาเบิ่งไดโนเสาร์แล้วก็กลับ
เขาอะ ใจ เฮ้ย
ไปเสียค่าเขาก่อนเนาะ พามาแวะ ดินของดินเสารถ เสารถถีบคันหนึ่ง
ถามมากับสหเปลี่ยนได้อยู่ว่าสวัสดีทุกคน
มาพี่ลงมา โดย เป็นของหลินอยู่ในนี่เนาะเสียค่าเข้าแถมพี่มาสองตุ๊ก นั่นบ่ลูก
อยู่บ้าน
ลูกอย่ามาเบิ่งเอา เอาลิ้นเอาตัว เอาตัวสั่งเด้ วัน
อีปอเดียว
เหนียวอะไรเออจะได้ไม่เอา ไปเลยมีรถพร้อมมีรถให้เสาพร้อม มีบอลลูนอีหลาเห็นแล้วไดโนเสาร์อีหลาใจพูดไดโนเสาร์อยู่หลุมจ้า เดี๋ยวพาไป ว้าวที่นี่ก็เป็นของหลินคือกัน เป็นยังลูก มีมังคลูมีชิงซ่า มีคอกให้หลินของหลินเนาะ <laughs> พี่พ่อเอาโหลดมาอีกแล้วลูก เอาก็ได้น้ำมาอีกแล้ว
เพิ่นหายบ่ครบ
ว่าบ่ครบ
อาจจะแล้วเพิ่นหายตื่มอีก เอามาปลาใส่กระตาย สบายดีทุกคน
อ้าว ไป ว้าวมีสวนพร้อมทั้ง อะโกยโกยแลนไกลพอเลย
โอ้ขี่หมูขึ้นหมูขึ้นหมูเห็น
อย่าเห็นบ่ตัวหมูนะลูกตัวเป็ดพร้อมมีตัวหมูพร้อม ตัวยังนะ ตัวกวางลูกจะคือหนังซึงเลยเด้ลูกเห็นแล้วมาพอนี่นะ อย่าหยุดก่อนเด้อหยุดก่อนเด้อลูก หยุดก่อนหยุดก่อน ไปแบบนี้มาพอนี่ลูกเห็นแล้วมาพอนี่ ว้าวอีหลาขี่มาโพนี่เลย มันเปียก <laughs> ไป มาเบิ่งสวนดอกไไม้เพิ่นเนาะ ว้าวมีบอลลูนพอมีสวนดอกไม้เพิ่นเนาะ ไปหายังลูก ไปพากันดวงกระต่ายไป ไป เฮ้ยเอาเด้อลูกสลาเจ้าเด้อไปลูก ลูกสลาเป็นให้พ่อ ให้พ่อเอาพ่อทำหน้าที่เอาลูกสลา ไปลูกไปไปเบิ่งกระต่ายไป ไปไว้เบิ่งกระต่ายกันว้าไปเบิ่งกระต่าย หยุดก่อนอีสาวลูกว้าวไดโนเสาร์ ไปเบิ่งไป ไปเบิ่งไดโนเสาร์ดู ว้าว เบิ่งไดโนเสาร์ใหญ่จังเลยไปเบิ่งไดโนเสาร์ว้าวมีนกใหญ่บ่เห็นบ่นกใหญ่ลูก นี่มีนกกระจอกเทศนำ ครบจบในทีเดียวหยุดก่อนเป็นยังลูก ว้าวนกกระจอกเทศลูก อ๋อหมวกก็บริตือ บายบายลูกว้าวตัวยังนี่ ว้า ดีใจแหง โอ้ยมีแต่บุดีใจ เบิ่งไดโนเสาร์ก่อนว้ามันไหมลูกจะได้พ่อมาให้พ่อก็มาเลยลูก ว้าวไดโนเสาร์อีหล่ะ ว้าว เบิ่งดู ว้ายคือหลานไดโนเสาร์เห็นไดโนเสาร์ ไปไหนบายบายเบิ่งดู เอ็มมาลูกมาบายเบิ่งดู ว้าวบายเบิ่งดู ว้าวตัวยังนี่ลูก นั่งไม่ปีนได้บ่ ว้าวชุบยานวะ ว้าวว้าว raptor ไดโนเสาร์ raptor เออดีว่ะ ไดโนเสาร์ยังนี่ลูก ไดโนเสาร์ยังนี่ ไดโนเสาร์คอยาวว้าวใหญ่แล้วนกโอ้นกตัวใหญ่เลยลูก ใหญ่จังเลยนกตัวใหญ่เลยมีบอลลูนนำว้าวเห็นแล้วเห็นแล้วนกผู้ ว้าวเห็นนกแล้ว ว้าว ไปดวงกระต่ายต่อ ไปน้ำไอ้ดีไปยังไปน้ำไอ้ดีไป โอ้ยยังลูกไปไป ไปยังน้ำไอ้ดีไปไหม จองแม่ ไปเบิ่งกระต่ายกัน ไปแล่นไอ้ดีค่อยๆแน่ไปแล่นผู้ไอ้ดีแล่นฮอดผู้แล้วไปเบิ่งน้ำไอ้ดีเบิ่งกระต่ายน้ำไอ้ดีแล่นตุ้งตุ้ย โอ้ยอันนี้ยางซ่านี่ โอ้ยล่ะเห็นยังลูกโอ้ไปเบิ่งน้ำไอ้ดีก่อน ไปแล้วไปแล้ว โตยังลูก ลาเห็นยัง โอ้ยมวยแห้งมาลงโอ้ยอึ๊บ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 ขึ้นมาอีไรเนี่ย ว้ายตัวยัง
ก็จากนี่
คือเลยคือกันเลย3ตัวเลยพอดีเลย เอายังลูกอย่าไปใกล้เพื่อนได้มาพี่มา มาพี่มาพี่มามามาให้มาเบิ่ง
หาแป๊ะ
นี่ก็มีไข่วางให้เบิ่งเนาะ ว้าวเป็นไข่เอ็น ปลอมแล้วเพิ่นใส่ปูนมา
ตะไคร้
เอ็นมาใกล้ได้อลูก
ไปหาตะไคร้อีก
เบิ่งชำนี้ เบิ่งชำนี้พอ เบิ่งชำนี้พอเออยืนเบิ่งชำนี้พอ ว้าวสองพ่อลูกยังอยู่ผู้ ไปแล้ว
ดัง
ไป
มันไม่เกี่ยงไง
ไปไป ว้าวเสียงยัง มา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 เบิ่งมาเบิ่ง ไปต่อไปกันต่อโอ้เหือนไหลไข่ย่อยลูกข่อยหมวกก็ไปเอามาบ่คิดว่าสิมา ไปเบิ่งพวกเราเฒ่าเราเกลือยังไปเบิ่งไว้
นี่ดูดิ มันนี่จัดอะไร
โอ้ย
อันอะไร
นกนก นกยังลูก นี่คือแผนผังเพิ่น
ใจ
ไก่ ฮะ ไก่ มาพี่ไปมาเบิ่งพี่ลูกว้าวนี่ลูกนี่ มาพี่มาเบิ่งพี่มานี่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  ว้าวไปหากระต่ายต่อนี่ใช่กระต่ายอย่าไปใกล้เด้อลูกเด้อ นี่คือนกกระจอกเทศน้อยมีไก่ ว้านกยูงลูก นี่นกยูง
นี่ตะกาย
กระต่ายนี่ใช่กระต่าย
นี่ตรงนี้
ไปเบิ่งกระต่าย เลย
โอ้ยนี่เฮ้ย
ตัวยังลูก
เป็นเดือนเลยอ่ะ
<laughs> ตื่นเต้นตัวยังไก่ลูก ไก่ ว้าวมาเบิ่งดูนกกระต่ายนี่ลูก
อันนี้ตะกาย
กระต่ายตัวใหญ่
เป็นได้บ่ได้
อย่าไปใกล้มันเด้ออย่าไปใกล้มันเด้ออย่าเอามือออกอย่าเอามือใกล้เด้อลูกเด้อ เบิ่งใกล้ๆเด้อ มันจิกบเด้อเอ็มเอ็มเอ็มอย่าใกล้เอออันตรายลูก
อันตราย ตะกายจริงจะโดด
มีหางอันนกยูงเห็นแล้วนกยูงหลายเลยลูก มีนกยูงพร้อม
ตะกายจริงจะโดดอุ้ย
มีลูกนกกระจอกเทศแล้วก็
จะโดด
ไก่
ตะกายจริงจะโดด
บูบูซื้อมัน
ตะกายจริงจะโดดนะ
ไปแม่จะพาไปเบิ่งนกกระจอกเทศมาพี่ไหม นี่คือนกกระจอกเทศว้าว
สวัสดีเจ้าค่ะเจ๊
สบายดีนกกระจอกเทศ <laughs> อย่ามาลูกอย่ามาเดี๋ยวไกลมัน
ดึงมาดิเร็ว
จะมาหาดีแล้ว
สวัสดี
<laughs> ตื่นเต้น
เป็นอาหารไหม
กินอาหารไหม <laughs> กินอาหารไหม ลูกคอยเกิบเพียแลนแป๊ว <laughs> โอ้จบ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 ลูกจบมาใส่เกลือมาไม่ใส่เกลือให้ ป้าเกิบเลย เอามาบ่อยากใส่ โอ้บ่อยากใส่ก็เป็นยังลูก ไม่หลับเป็นยังมาเบิ่งดูนี่นกนี่นกนี่มาเบิ่งดูนี่เห็นแล้วนกนี่ นี่นี่ว้าวนกแก้วนี่ ว้าวเห็นแล้วนกแก้ว เห็นแล้วนกแก้วนะ นกกระจอกเทพลูก นี่มาพี่มาพี่มาเบิ่งพี่เอ็มมาพี่วิ่งมา ว้าวนี่ลูกนี่ เห็นแล้วนี่ เห็นแล้วนี่ ว้าวเห็นแล้วนกกระจอกเทพ ฮะเห็นแล้วนกกระจอกเทพเอ็มมาใส่เกิบปลดเกิบแล้ว ฮะ ว้าว พอแล้วพอ ไปหาพอแล้วไปนั่งพักก็ลูกเมื่อยแล้ว สวนดอกไม้เพิ่นเนาะงามแฮง ไปหาพ่อปะ เมื่อยแล้วลูก มันแดดเฮามาแต่เช้าโพดลูก แนะนำให้มาแรงๆเด้ออากาศเย็นสบาย เห็นนี่พ่อบ่ลูก เห็นไส เดี๋ยวไป พาหลอดเมื่อยแล้วเนาะกำลังพากันขึ้นรถแล้ว
ผู้อยากเรียนเนาะ
ว้าวนกกระจอกเทพลูก
สบายดีทุกคนสบายดี นกลูก นกกระจอกเทศฮะก็ออกเลยนี่
นี่ลูก นี่ล่ะเห็นแล้วนกกระจอกเทพนี่ลูก
อย่าบายลูกอย่าบายมันนะอย่าบายมันเด้อบ่บายเด้อ
โอเค้
โอ ยเลยหูดิ
โอ้ลูกจะเด้ออยู่นะคะลูก เอ๊ะมาเบิ่งดูลูกนกกระจอกเทพลูก
อย่าบายเด้ออย่าบายโตน้องเด้อ เอออย่าบายโตน้องเด้อพากันออกเด้อ
น่ารักจัง
นั่งซื่อๆอย่าบายน้องได้
เป็นยังลูก
อ๋อบริง่ายเนาะบริยุทธ์ง่ายแล้วกำลังเห็ด
ฮะ
เจอแล้วเสียของน้อง
ว้า
โอ้
ว้า ม่วนวะลูก ม่วนวะลูก
ตามมากระเจอีกบ่มี
<laughs> กระแจ้บ่
เจ
มันอาจจะมาขึ้นลูก
พกไปทำ
มันอาจจะมาขึ้นไปเลาะเลยหอบเลย
กับพ่อขี้
พี่เรา60หาเสารถอันนั้นกะ30ตอนนั้น ลิ้นก็ พอแล้วลูกบ่เข้า
ที่ดินอะไรไป